ฮัลโหล สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับมาสเตอร์สมนึกวันเซ้งนะครับ มาสเตอร์สอนในวิชาพละศึกษานะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Physical Education นะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนเกี่ยวกับเกมการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากเลยนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's go
ต่อไป Vocabulary สำหรับคำศัพท์สัปดาห์นี้นะครับ Number one Jump แปลว่ากระโดด ให้นักเรียน spell ตาม teacher นะครับ J U M P Jump แปลว่ากระโดด ต่อไป number two start แปลว่าเริ่มนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียน spell ตาม teacher นะครับ S T A R T start แปลว่าเริ่ม ต่อไป number three power แปลว่าพลังนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียน spell ตาม teacher นะครับ P O W E R power แปลว่าพลัง เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกอ่านและไปฝึกท่องคำศัพท์กันนะครับ ต่อไปเป็นเกมให้นักเรียนเลือกความหมายของคำศัพท์ที่ให้นะครับ Jump แปลว่าอะไรครับ มีคนตอบได้ไหมครับ Jump แปลว่า มีคนตอบได้ไหมครับ โอเค มีคนตอบว่ากระโดดถูกต้อง very good ต่อไป start นะครับ start แปลว่าอะไรนะครับ มีคนตอบได้ไหมเอ่ย start แปลว่า start แปลว่า แปลว่าอะไรครับ มีคนตอบได้ไหมครับ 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 โอ้โห มีคนตอบบอกว่าเริ่มต้นถูกต้องครับ very good ต่อไปคำว่า power นะครับคำว่า power แปลว่าอะไรนะครับ มีคนตอบได้ไหมเอ่ย power แปลว่าอะไรนะครับ มีคนตอบว่าพลังถูกต้องครับ very good
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอนนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะพานักเรียนเนี่ยไปอบอุ่นร่างกายนะครับ หรือการ warm up to body นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ben Stretching and Flexibility นะครับ ท่าแรกนะครับ เอามือนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ประชิดเข้าหากันนะครับ ยกขึ้นสูงนะครับ ให้อยู่บริเวณเหนือศีรษะนะครับเท้าทั้งสองข้างนะครับ ยืนชิดนะครับ เท้าไม่งอนะครับ แล้วค้างไว้ สามสิบ วินะครับ นักเรียนสังเกตแอปพลิเคชันไหมครับ เวลาจะนับถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังนะครับ ให้นักเรียนตามทำตาม ท่าทางในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สองนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เท้าเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยจะชิดเข้าหากันนะครับ แล้วก้มนะครับ ก้มเอามือเนี่ยแตะไปที่พื้นนะครับ แล้วค้างไว้ สามสิบ วินะครับ เห็นภาพในแอปพลิเคชันไหมครับ อ่า ภาพในแอปพลิเคชันก็จะค้างไว้ เวลาก็จะนับถอยหลังนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สามสิบ วินั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นั่งคุกเข่านะครับ เอาเท้าซ้ายเนี่ยยื่นไปด้านหน้า และเท้าขวายื่นไปด้านหลังนะครับ มือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ ยกขึ้นบนเหนือศีรษะนะครับ อ่า เมื่อครบ สามสิบ วิแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนข้างนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนอนราบไปกับพื้นนะครับ แล้วใช้มือทั้งสองข้างดันพื้นนะครับ โดยเนี่ยหน้าจะแหงนขึ้นมาด้านหน้านะครับ แล้วค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินะครับ โดยลำตัวเนี่ยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยจะไม่ยกตามขึ้นมาลำตัวส่วนบนนะครับ ไหมครับ สังเกตไหมครับ ค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินะครับ แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะนับถอยหลังเมื่อครบท่าแล้วให้นักเรียนเนี่ยยืนขึ้นนะครับ ท่าต่อไปนะครับ นักเรียนสังเกตรูปภาพตามแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็นท่าเนี่ยนั่งคุกเข่านะครับ ทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ พับเข่าเข้าหากันนะครับ ค้างไว้นะครับ โดยลำตัวเนี่ยแอ่นไปด้านหน้านะครับ แล้วมือเนี่ยนะครับ ยืดนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ ยืดมือให้ตึงนะครับ โดยใบหน้าเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแหงนขึ้นมานะครับ ทำตามรูปภาพตามแอปพลิเคชันนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อทำตามแล้วแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบ วินะครับ เห็นไหมครับ แอปพลิเคชันก็จะนับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สามสิบ วินะครับ นักเรียน ทำค้างไว้ก่อนนะครับ
ไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวางกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวาง เราต้องมีทักษะการกระโดดขาคู่อยู่กับที่ก่อนนะครับ และการกระโดดขาคู่ ไปข้างหน้านะครับ เมื่อเราทำสองอย่างนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวางกันเลยนะครับ เด็กๆพร้อมแล้วยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's go หนึ่งการกระโดดขาคู่อยู่กับที่นะครับ คือการกระโดดเท้าสองเท้าชิดกันกระโดดขึ้นมาเหนือพื้นประมาณห้าเซนติเมตรนะครับ หรือสูงอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละบุคคลนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำให้ดูการกระโดดขาคู่อยู่กับที่นะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ การกระโดดขาคู่ไปข้างหน้านะครับ เวลาเรากระโดดเราต้องเหวี่ยงตัวไปข้างหน้า จังหวะลงเราต้องให้เท้าสองเท้าลงพร้อมกันนะครับ และพยายามทรงตัวให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะสาธิตให้ดูเลยนะครับ ต่อไปการกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ ก็คล้ายๆกับการกระโดด เท้าคู่ไปข้างหน้านั่นเองนะครับ แต่เพิ่มความยากขึ้นมานิดหนึ่งคือเราต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง อย่าให้เท้าเราไปโดนสิ่งกีดขวางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวางกันเลยนะครับ เมื่อเด็กๆทำได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาเพิ่มความเร็วในการกระโดดให้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปเล่นเกมกันเลยนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะให้เด็กๆวางจุด ไว้หกจุดนะครับ จะใช้กลวยก็ได้หรือขวดน้ำก็ได้หกจุด ภายในหนึ่งนาทีนะครับ เด็กๆจะกระโดดได้กี่รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ
ครับเวลากระโดดนะครับพยายามมองสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้านะครับ อย่าไปสะดุดนะครับยกขาพร้อมๆกันกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พยายามมองกลวยข้างหน้านะครับอย่าเหยียบ ยกขาสองขาพร้อมๆกันนะครับ กระโดดให้เป็นจังหวะนะครับ ให้มีสมาธิในการกระโดดเราต้องมีสมาธิ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ดูที่ครับภายในหนึ่งนาทีเราทำได้กี่รอบนะครับ ครับกระโดดไปเรื่อยๆนะครับภายในหนึ่งนาทีนะครับดูที่ครับนักเรียนลองทำดูที่บ้านนะครับว่าได้กี่รอบภายในหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเด็กๆที่บ้านไม่มีกลวยนะครับเด็กๆใช้ขวดน้ำวางลงเป็นสักหกจุดนะครับเหมือนที่เชื่อทำให้ดูนะครับ โอเคครับถ้ามีแรงไปเรื่อยๆนะครับ ได้กี่ครั้งนะครับหนึ่งนาทีได้กี่รอบนะครับลองดูนะครับ
ฮ่า ได้ออกกำลังกายแล้ว เหนื่อยแต่สดชื่นนะคะ คุณครูเคยบอกกุ๋งกิ่งว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ยิ่งเด็กๆอย่างพวกเราถ้าออกกำลังกายเป็นประจำจะเพิ่มการสร้างมวลกระดูกทำให้กระดูกเจริญเติบโตส่งผลต่อความสูงของเราด้วยค่ะ แล้วถ้าเราออกกำลังกายกับเพื่อนๆหรือคุณพ่อคุณแม่เขาจะยิ่งสนุกและก็อารมณ์แจ่มใสที่สำคัญนะคะจะกลายเป็นคนที่แข็งแรงมีความมั่นใจในตนเองแล้วก็กล้าแสดงออกอีกด้วยค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายมีมากมายขนาดนี้สุดยอดไปเลย วันนี้กุ๋งกิ่งจะพาทุกคนไปสนุกกับการออกกำลังกายพร้อมๆกับนกฮูกน้อยและลูกสัตว์ทั้งหลาย ทายดูนะคะว่าลูกสัตว์แต่ละตัวเขาชอบออกกำลังกายอะไรกันบ้าง
ฉันชอบออกกำลังกาย เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงวิสุทธิกุล ฉันชอบออกกำลังกาย พวกเราก็ชอบออกกำลังกาย ฮึบ ฮ่า ฮึบ ฮึบ เอ้า รับให้ได้นะ มาตีแบดกันไหม ไปว่ายน้ำกันเถอะ พวกเราออกกำลังกายทุกวัน สนุกสนาน แจ่มใส ร่างกายแข็งแรง ฉันชอบวิ่ง พวกเราก็ชอบวิ่ง เฮ้ พวกเรามาวิ่งกันเถอะ ฉันชอบเต้นแอโรบิก พวกเราก็ชอบเต้นแอโรบิก เฮ้ พวกเรามาเต้นแอโรบิกกันเถอะ ฉันชอบเล่นชักเกยอร์ พวกเราก็ชอบเล่นชักเกยอร์ เฮ้ พวกเรามาเล่นชักเกยอร์กันเถอะ ฉันชอบขี่จักรยาน พวกเราก็ชอบขี่จักรยาน เฮ้ พวกเรามาขี่จักรยานกันเถอะ พวกเราชอบออกกำลังกายทุกวัน สนุกสนาน แจ่มใส ร่างกายแข็งแรง
ว้าว น่าสนุกจังเลยนะคะ วันหยุดนี้กุ๋งกิ่งชวนคุณพ่อคุณแม่ไปว่ายน้ำบ้างดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะชวนไปปั่นจักรยานดีนะ <laughs> น่าสนใจทั้งสองอย่างเลยแฮะ
It's time to summarize the lesson. สรุป หนึ่ง นักเรียนได้ฝึกกิจกรรมการกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวาง สอง ฝึกให้นักเรียนมีสมาธิในการทำกิจกรรมให้ได้สูงสุด สาม ทำให้สุขภาพของนักเรียนแข็งแรงสมบูรณ์นะครับสุดท้ายนี้ มาสเตอร์ขอฝากให้นักเรียนทุกๆคนช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ จดจำเอาไว้เลยนะครับ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ขอให้นักเรียนต้องสวมแมสทุกครั้งเลยนะครับ และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ วันนี้มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time. Bye bye.